อิสราเอลกับทางฮามาสนะคะล่าสุดนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลค่ะเดินทางไปเยือนที่ฮังการีอย่างเป็นทางการนะคะโดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการถูกออกหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งถึงแม้ว่าฮังการีนั้นจะเป็นประเทศสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศก็ตามแต่ว่าทันทีที่ผู้นำของอิสราเอลเดินทางไปถึงค่ะปรากฏว่ารัฐบาลฮังการีได้ประกาศถอนตัวจากการร่วมเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศทันทีแล้วนะคะนอกจากนี้มีความเคลื่อนไหวค่ะของทางอิสราเอลนะคะที่ตอนนี้เน้นปฏิบัติการโจมตีไปที่ฉนวนกาซาอย่างหนักโดยมีเป้าประสงค์ต้องการที่จะแยกฉนวนกาซาเป็นส่วนๆเพื่อกดดันให้กลุ่มฮามาสนั้นยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมดที่เหลือออกมาให้ได้ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะเรื่องของความกังวลในการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านมีท่าทีออกมาจากทั้งอิสราเอลแล้วก็สหรัฐด้วยนะคะบอกว่าไม่ปิดหนทางทางการทูตในการที่จะเจรจาทางอ้อมกับอิหร่านแล้วก็เพื่อที่จะป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดการโจมตีในพื้นที่ภูมิภาคตะวันออกกลางมากไปกว่านี้นะคะโดยเนื่องจากตอนนี้เนี่ยฐานทัพของสหรัฐในบาเรนแล้วก็กาตาร์เองค่ะตกเป็นเป้าหมายโจมตีอันดับต้นๆของอิหร่านในเวลานี้ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางมากขึ้นไปอีกค่ะ ล่าสุดนี้นะคะมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักระหว่างสหรัฐกับอิหร่านค่ะหลังจากที่ผู้นำสหรัฐออกมาข่มขู่หลายต่อหลายครั้งนะคะให้อิหร่านนั้นหันมาเจรจาเพื่อยุติการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ต่างๆเพราะว่าอาจจะถูกโจมตีเน้นเป้าไปที่โรงงานนิวเคลียร์โดยตรงแต่ว่าทางการอิหร่านก็ดูจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับสหรัฐนะคะยังคงตอบโต้กลับมายังสหรัฐอย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะด้วยการประกาศจะโจมตีฐานทัพของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือในอิสราเอลและอาจจะลุกลามไปถึงพันธมิตรอย่างซาอุดิอาระเบียด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่ากองทัพสหรัฐก็ขยับครั้งใหญ่ทีเดียวค่ะส่งกำลังทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามในฉนวนกาซาขึ้นมานะคะโดยส่งเครื่องบินขนส่ง ซี สิบเจ็ด มากกว่า สิบหก ลำบรรทุกระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงที่อาจจะเป็นทั้งขีปนาวุธแพทริออตกระจายลงจอดในประเทศต่างๆในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ฐานทัพอากาศโอฟดาในอิสราเอลฐานทัพของสหรัฐในบาเรนซึ่งเป็นจุดที่อยู่ห่างจากอิหร่านไปเพียงแค่หนึ่งร้อยไมล์หรือว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีฐานทัพอากาศอัลอูเดตที่กรุงโดฮาด้วยนะคะซึ่งก็เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกลางสหรัฐในกาตาร์ซึ่งที่นี่มีฐานอเมริกันมากกว่า หนึ่งหมื่น นายและคาดว่าตกเป็นเป้าการโจมตีของอิหร่านอันดับแรกๆทีเดียวค่ะถ้าหากว่ากองทัพสหรัฐและกับอิสราเอลนั้นเปิดฉากโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี ทู ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมพบว่ามีถึง หก ลำด้วยกันนะคะที่ตอนนี้ไปจอดอยู่บริเวณลานบินของฐานทัพบนเกาะดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดียเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐชอนพาเนลออกมายืนยันนะคะว่ากองทัพสหรัฐกำลังส่งเครื่องบินและยุทโธปกรณ์ทางอากาศอื่นๆไปยังภูมิภาคนี้เพิ่มเติมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันของสหรัฐแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงข้อมูลของเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบล่องหน บี ทู โดยตรงนะคะ โดยฮาดีอัลอาเมรีแกนนำหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธที่ทรงอิทธิพลในอิรักซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านออกมาส่งสัญญาณเตือนอย่างเข้มข้นค่ะว่าถ้าหากเกิดสงครามการสู้รบระหว่างสหรัฐกับอิหร่านการสู้รบกันจะไม่จำกัดอยู่แค่สองประเทศนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายจะนำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทหารครั้งใหญ่ที่ลุกลามไปทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าหากเกิดสงครามขึ้นจริงสหรัฐนั้นอาจจะต้องสูญเสียเงินลงทุนนับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าหากโจมตีอิหร่านเพราะว่าแหล่งน้ำมันและก๊าซจากชาติอาหรับจะถูกทำลายไปทั้งหมดด้วยเช่นกัน ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลค่ะกีเดียนซาอาได้แถลงในวันนี้นะคะว่าสถานทูตอิสราเอลประจำกรุงปารีสของฝรั่งเศสเนี่ยแถลงเปิดเผยว่าอิสราเอลไม่ได้ปิดกั้นวิธีการทางการทูตที่จะป้องกันไม่ให้อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ โดยมองว่าอิหร่านนั้นอาจจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการใช้วิธีการเจรจาทางอ้อมกับสหรัฐค่ะ ตัวแทนของอิสราเอลระบุว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าอิสราเอลนั้นจะไม่เจรจาโดยตรงกับอิหร่านแต่อิหร่านเองก็แสดงจุดยืนว่าพร้อมเจรจาทางอ้อมกับสหรัฐเช่นกัน และเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรนะคะถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเจรจาครั้งนี้จะเกิดขึ้น ในขณะที่ฝ่ายอิหร่านค่ะยังคงปฏิเสธเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าต้องการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ นอกจากนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลก็ยังใช้โอกาสนี้แสดงความกังวลเรื่องที่เขามองว่าเป็นบทบาทเชิงลบของตุรกีเกี่ยวกับสถานการณ์ในซีเรียและเลบานอนด้วย มาดูความเคลื่อนไหวของสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ฉนวนกาซากันบ้างนะคะก็ยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้นต่อเนื่องค่ะเมื่อกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ยังคงใช้ปฏิบัติการเข้มข้นโจมตีกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้แถลงถึงปฏิบัติการทางทหารที่กำลังดำเนินอยู่ในพื้นที่กาซาในเวลานี้ว่ากองทัพอิสราเอลกำลังผ่าแยกส่วนฉนวนกาซาออกเป็นห้าส่วนและยึดดินแดนเพื่อเพิ่มแรงกดดันทีละขั้นทีละขั้นจนหวังว่ากลุ่มฮามาสจะยอมปล่อยตัวประกันที่เหลือในที่สุด ผู้นำของอิสราเอลได้ย้ำนะคะว่ากองทัพอิสราเอลได้เข้ายึดบริเวณที่เรียกว่าแกนโมรักหรือโมรักแอ็กซิสเป็นเส้นทางที่แยกเมืองราฟากับเมืองข่านยูนิสทางใต้ของกาซาซึ่งในอดีตเคยมีนิคมชาวยิวตั้งอยู่ก่อนอพยพออกไปช่วงที่อิสราเอลถอนทหารออกจากกาซาในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด ขณะที่สื่อของปาเลสไตน์ค่ะได้รายงานว่ากองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีสถานพยาบาลของสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้หรือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่อยู่บริเวณค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียตอนเหนือของกาซาแต่อิสราเอลก็ออกมาตอบโต้นะคะว่าพวกเขาโจมตีไปที่ศูนย์บัญชาการของกลุ่มฮามาสในเขตจาบาเลีย นับตั้งแต่ที่อิสราเอลกลับมาเริ่มใช้ปฏิบัติการโจมตีในฉนวนกาซาอีกครั้งตั้งแต่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่า สิบหก วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันหกสิบหก รายบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายส่งผลให้ยอดของผู้เสียชีวิตรวมณเวลานี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสาม รายและบาดเจ็บอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด รายค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะมีความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลนะคะที่เดินทางไปเยือนกรุงบูดาเปสต์ของฮังการีในวันนี้ภายใต้กำหนดการเดินทางเยือนรวมทั้งหมดเนี่ยสี่วันด้วยกันซึ่งนายกรัฐมนตรีวิกตอร์ออร์บานของฮังการีก็ได้ให้การต้อนรับค่ะ โดยผู้นำฮังการีได้เทียบเชิญให้นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเดินทางเยือนฮังการีตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะหรือหลังจากที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ได้ประกาศออกหมายจับผู้นำของอิสราเอลในฐานก่ออาชญากรรมสงครามในฉนวนกาซา ในขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลฮังการีเองยังได้ตัดสินใจประกาศถอนตัวออกจากศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ประกาศเรื่องนี้หลังจากที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเดินทางถึงฮังการีได้ไม่นานนักค่ะซึ่งการเดินทางเยือนฮังการีในครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศเป็นครั้งที่สองของผู้นำอิสราเอลนับตั้งแต่ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศได้ประกาศออกหมายจับเขาครั้งแรกเป็นการเดินทางไปเยือนสหรัฐนะคะเพื่อไปพบปะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ